โป๊ปบอกชอบผู้หญิงสวยทั่วไป นักข่าวถามว่าแล้วเบลล่ะเบลก็สวย โป๊ปบอกว่าเบลก็ตรงสเปค สวย เหมือนเราเห็นเขาครั้งแรกๆ เราก็ว่าเขาสวยมาก แต่เราทำงานจนสนิทกันมากแล้ว มากจนเห็นกันทุกด้าน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยู่กับแฟน เราอยู่กันนานๆแล้วก็จะเหมือนการเป็นเพื่อนกันมากกว่า เป็นเพื่อนรู้ใจกัน เหมือนอย่างเบลก็เหมือนกัน เรารู้จักกันนานแล้ว รู้จักกันเกือบทุกด้าน ทำให้รู้สึกเหมือนเบลเป็นน้องสาว เอ๊ะ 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 ยังไง นี่คำตอบของนักแสดงนะเนี่ย ไม่เหมือนเพื่อนรู้ใจก็เหมือนน้องสาว เอายังไงกันแน่ เอาสักอย่างหนึ่งสิ จะเป็นเพื่อนรู้ใจหรือจะเป็นน้องสาว โป๊ป ก็กล้าหน่อยครับ ก็กล้าพูดความจริงหน่อย รักน้องก็บอกว่ารักเถอะครับ พี่โป๊ปครับ
แต่แอดมั่นใจว่า แอดและเหล่า เอฟ ซี ของโป๊ปเบลล่าคงไม่ท้อ คงจะรอ รอวันที่โป๊ปกับเบลล่าแต่งงานกัน โป๊ปกับเบลล่ามีจูเนียร์น้อย มีโป๊ปน้อย มีเบลล่าน้อย หวังว่าวันนั้นคงมาถึง พวกเรารอด้วยใจจดใจจ่อในความรักโป๊ปและเบลล่า หวังอย่างยิ่งให้เขารักกันค่ะ